สวัสดีครับวันนี้ทางทีมงาน DK.S Aluminum นะครับได้มาติดตั้งประตูออโต้ตัวนี้นะครับให้กับทางบริษัท L&E นะครับซึ่งตัวนี้จะมีความกว้างอยู่ที่1.50 เมตรนะครับความสูงอยู่ที่2.80 เมตรเดี๋ยวเราจะทดลองใช้ระบบกันนะครับนะฮะตัวนี้ถ้าลูกค้าเดินเข้ามาครับก็จะเปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบร่วมนะครับซึ่งใช้เซ็นเซอร์แล้วก็ตาแมวอยู่ในตัวเดียวกันนะครับแล้วตัวสวิตช์ปิดเปิดเนี่ยก็ใช้เป็นระบบรีโมทนะครับตัวนี้ฮะเดี๋ยวเราจะลองใช้งานดูนะครับ ตัวนี้เราติดตั้งประมาณ3วันนะครับเพราะว่าเรามีส่วนงานกระจกด้วยนะครับส่วนลูกค้าท่านใดที่จะซื้อรางไปติดตั้งเองหรือว่าให้ทางทีมงาน DK.S Aluminum นะครับไปติดตั้งให้นะครับสนใจติดต่อทางบริษัทได้เลยนะครับหรือว่าต้องการคำปรึกษาจากเราเรายินดีให้คำปรึกษาทุกระบบนะครับขอบคุณ